ว้ายเป็นฉี่เต็มเลยนั่นก็ฉี่กระต่าย
แน่ใจนะฉี่กระต่ายหรือฉี่เฌอแตม
อ้ายหมา เขาฝึกเลี้ยงหมา มาอึอยู่อุ้ยอึหมา
โอ้โห
คือตอนนี้เราตั้งกฎหลายข้อมากในการที่เฌอแตมจะได้หมาใหม่
หน้าตาเหมือนไอ้ตุ๊กตาตัวนั้นนะ
ตัวไหน
ที่เด็กๆนิยมเล่นกันนะตัวเขียวๆหน้าตาเหมือนมนุษย์ต่างดาวอะไรเขาเรียกอะไรนะ
Spidey Toilet อะไรอย่างเงี้ยหรอ
ชื่อไทยๆแต่ไม่ใช่ไทยอะ
บุษบา บุปผาตัวนี้รีบถ่ายสีหน้าปกอะตัวนี้
บุษบา
เห็นไหมตัวนี้
เออตัวนั้นแหละ
ชื่ออะไรอะทุกคนคอมเมนต์บอกหน่อยเร็วแม่จำไม่ได้
โหแม่ปูเป้
อุ้ยตกใจ
แย่งขนมอะไรเฌอแตมกินครับเนี่ย
แย่งอะไรล่ะแม่มาหาของสิ
อะไรหายอีกแล้ว
ขนมหมาของแม่
เลยมาหาในตู้เย็น
ก็หายไปอ่ะแล้วแม่ไม่รู้ใครจะมาเอาขนมหมาของแม่ไป คนเดียวที่คิดว่าจะไปก็คือเฌอแตมหรือโยของเราไปกินเอ้ยหรือโยของหมาเราไปกิน
อยู่จะไปกินทำไมล่ะ
ก็เนี่ยเราว่าเฌอแตมต้องเอามาแน่ๆเลยอะ
แล้วเฌอแตมจะกินขนมหมาเหรอ
เราไม่รู้หรอกว่าเฌอแตมจะเอามาทำไมแต่เราอะสงสัยเฌอแตมไงแล้วขนมก็ต้องเก็บในตู้เย็นเราเลยมาหาอยู่นี่ไงอุ้ยอะไรอะเหมือนช็อกโกแลตในตู้เย็นเลยอะอ้าวแม่เหล็กเชอตู้เย็นของเชอมีแม่เหล็กเขียนเชออยู่ อุ้ยนี่อะไรอะเห็นไหมขนมกระต่าย
เจอแล้ว
ไม่ได้หาอันนี้แต่เพิ่งมาเห็นนี่แหละว่าขนมกระต่ายเราก็มาอยู่ในตู้เย็นเฌอแตมเนี่ยเอาขนมกระต่ายเรามาทำไมไม่เข้าใจ กินไหมคัพเค้ก
โหน่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินแต่ไม่ใช่ของกินนะสินี่ทางตู้เย็นนะไม่มีของกินเลยนี่เป็นแม่เหล็กค่ะไม่เจออ่ะ
แล้วเฌอแตมจะเอาขนมหมาแม่ปูเป้มาเล่นทำไม
นี่เราก็สงสัยแต่เราคิดนะคือช่วงเนี้ยเขาอยากเลี้ยงหมามากทุกวันพูดแต่เรื่องหมาอยากได้หมาใหม่อยากได้หมาใหม่เริ่มแรกสุดอยากได้ดัชชุนดัชชุนจะเป็นหมาไส้กรอกนะคะตัวยาวๆขาสั้นๆอยากได้ดัชชุนที่มีขนยาวๆอ่ะต่อมาไม่นานเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเป็น King Cavalier Spanish อะไรไม่รู้ว่าชื่อยาวมากตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นอยากได้พุดเดิ้ลทอย แม่ก็อ่ะค่อยๆคิดคือแม่ก็ยังไม่อยากให้ซื้อหมาใหม่เพราะเราก็มีโกลเด้นยักษ์ตั้ง2ตัวไง ทีเนี้ยเราก็เลยเหมือนให้โจทย์เขาว่าถ้าจะเลี้ยงหมาตัวใหม่เฌอแตมต้องดูแลเองทั้งหมดเขาก็เลยเหมือนฝึกดูแลหมาอะไรอย่างงี้มั้งเขาเลยเอาขนมหมามาชิมหรือเปล่าเนี่ยในตู้เย็นก็ไม่มีไม่รู้ในครัวมีเปล่าเนี่ยดูครัวเล็กของเล่นเฌอแตม
นี่กระต่ายแชมเปญ
ฮะแชมเปญ
ดูเรียกปุ๊บช็อกเลยมันกินอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
โยเดี๋ยวนะเขามีมอนชิชิเฝ้าอยู่เนี่ยมอนชิชิเอาแชมเปญมาเล่นตรงนี้เหรอจ๊ะไม่ได้นะ โหโย นี่ไงเขาฝึกเลี้ยงหมา เขายังไม่มีหมาคือโจทย์ข้อหนึ่งที่เราให้อ่ะเราบอกว่าเฌอแตมต้องคิดนะว่าถ้าเลี้ยงหมาแชมเปญจะอยู่ยังไงเดี๋ยวอยู่ด้วยกันไม่ได้
เออ เขาเลยเอาแชมเปญมาเลี้ยงเป็นหมาเหรอ
ไม่รู้ขอดูก่อนนะตอนนี้ยังนึกไม่ออกว้ายเป็นฉี่ เป็นฉี่ กระต่ายฉี่
แน่ใจนะฉี่กระต่ายหรือฉี่เฌอแตม
บ้าเฌอแตมจะมาฉี่ดีๆได้ไงเดี๋ยวนะขอเราประมวลผลจากสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ก่อนนะ
จะเป็นโคนันนะครับ
ฉี่เต็มเลยนั่นก็ฉี่กระต่าย
ชัดๆอันนี้ชัดๆอันนี้ฉี่กระต่ายจริงๆแล้วไม่เช็ดเหรอ
เดี๋ยวสิเราจะเอาผ้านี้ไปซักเลยอ้ายหมา
เอ้า มีหมาแล้ว
มาอึอยู่อุ้ยอึหมา
โอ้โห อึหมาใหญ่กว่าตัวหมาอีก
โหนี่หมาใหม่เฌอแตมเหรอเนี่ยทำไมอึแก่อย่างเงี้ยอึเท่าตัวเลยอะ
เอานี้ไม่ได้พันธุ์ที่ตกลงกันเฌอแตมว่าจะเลี้ยงนี่
เราคิดว่านะเขาซ้อมแน่เลยจับมาแต่งตัวด้วยเนี่ยพร้อมเชือกจูง ด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกเนี้ยคือเสื้อและเชือกจูงอันเนี้ยเป็นของแชมเปญ แต่เราซื้อมาแล้วใหญ่เกินไปเลยไม่ได้ใช้นี่เฌอแตมคงเตรียมไปให้หมาเขาแน่เลยอะแล้วนี่โย
อืม
จำได้ไหมว่าคืออะไร
พวงกุญแจ
พวงกุญแจบ้านแล้วกุญแจบ้านไปไหนเนี่ย
หมากิน
กุญแจบ้านไปไหนอะอันนี้ไม่ได้อันนี้เราไปใส่กุญแจบ้านนี่นะคะกุญแจบ้านแม่แล้วเนี่ยคือชุดกระต่ายแม่ ที่เฌอแตมเอามาใส่ตุ๊กตาหมาไปแล้ว แล้วนี่ก็คือกระโถนแม่เอ้ยไม่ใช่อันนี้กระโถนเฌอแตมตอนเด็กๆตายแล้วนี่ไงโย มีจานข้าวและถ้วยน้ำ นี่ ข้าว
ข้าวหมา
หมาของเล่นน่ะ
แต่เป็นรูปแมว
เหรอมีรูปแมวด้วยเหรอ
ถ้วยไง
เอาถ้วยเป็นรูปแมวใช่
อืม
ว้ายเป็น โอ้ยเป็นมันจะประกัดกระเป๋า เฌอแตมของเล่นหมาเรา
แชมเปญสนุกใหญ่เลยนะ
นี่คือของเล่นของเลมอนเลมี่เฌอแตมเอามาจัดบ้านให้หมาเขาแน่เลยอะ
หน้าตาเหมือนไอ้ตุ๊กตาตัวนั้นนะ
ตัวไหน
ที่เด็กๆนิยมเล่นกันนะตัวเขียวๆหน้าตาเหมือนมนุษย์ต่างดาวอะไรเขาเรียกอะไรนะ
สไปดี้ toilet อะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ใช่
<laughs> อะไรอ่ะ
หน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียดเขียวๆแบบเนี้ย
ของเล่นหมาก็หน้าตาแบบนี้แหละในสายตาหมามันคงน่ารักอ่ะ
เขาเรียกอะไรตัวนั้นน่ะตัวเขียวๆที่หน้าตาน่าเกลียดมากเลยเขาเล่นกันได้ยังไงแต่คนก็นิยมเล่นกันนะ
มันมีขายที่ไหน
ตามร้านตุ๊กตาไงน่าเกลียดน่าเกลียด
โยไม่นึกออกเลยสักนิด
มาจากต่างประเทศด้วยมั้ง
ที่มันยิงฟันยิ้มอย่างเงี้ยเหรอยิ้มสามเหลี่ยมอย่างงี้ปะ
ไม่ ไม่ใช่ เขียวเขียวไงตัวเขียวเขียวเหมือนกิ้งก่าหรือเปล่า
ของใครเล่นใครเล่น
เนี่ยเขียวเขียวแบบเนี้ย
เดี๋ยวนะการ์ตูนสีเขียวสุดฮิตใช่ไหม ตลกไหมเราพิมพ์แค่ตัวการ์ตูนขึ้นมาหมดเลยสีฟ้าสีเหลืองสีเขียวสีม่วง สีเขียว อ่ะดูสิ นี่เหรอ
ไม่ใช่ชื่อเหมือนไทยชื่อไทยๆแต่ไม่ใช่ไทยอ่ะ
บุษบา บุปผาหรือตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละนึกออกแล้วชื่ออะไรอะบุษบาไหม
บุษบา ไม่ใช่
ตัวนี้รีบถ่ายสีหน้าปกอะตัวนี้ เห็นไหมตัวนี้
เออตัวนั้นแหละ
ชื่ออะไรอะทุกคนคอมเมนต์บอกหน่อยเร็วแม่จำไม่ได้เดี๋ยวนะตัวนี้ชื่ออะไร
ที่ เป็นเฌอแตมเอามาปล่อยไว้ตรงนี้อ่ะลูกตอนซื้อมาแรกๆมันตัวนิดเดียว
ใช่อะสิ เขาชื่อบุรพา
เออบูรพา
โย ของเราน่ารักกว่าตัวนี้น่ารักกว่าไหมอะเด็กชอบอะ
เออ เออเนี่ย
เขาฮิตเขาบอกว่าเป็นตัวดังจากเกาหลีนะ
นั่นน่ะสิ <laughs> มันฮิตกันจริงๆใช่ไหมไอ้ตัวหน้าตาแบบเนี้ย บูรพาเนี่ย
บุรพา เอาใกล้เคียงนะเราบอกบุปผาเรามาต่อที่หาขนมหมาเรากันดีกว่าเนี่ยชะตามเอาของเรามาหมดเลยเนี่ย นี่ค่ะที่กลิ้งขนหมาขนแมวปกติแม่ไว้กลิ้งขนกระต่าย กลิ้งจากตัวกระต่ายเลยนะคือกระต่ายช่วงผัดขนขนร่วงเยอะแม่ก็นี่ลูดออกมาเลยนี่ชะแตมก็เอาของแม่มาคงกะไว้กลิ้งขนหมาแหละวิอะไรอะงาขาวงาดำของโยไง
เกลือ
อันนี้คุณพ่อไปกินตอนเช้าๆค่ะแม่เดาว่าเขาจะให้หมาเขากินเพราะแม่บอกว่ากินแล้วมีประโยชน์
อยากให้หมากินของมีประโยชน์
ตั้งแต่ยังไม่มีหมา
อืม
ไม่ได้ค่ะอันนี้ของคนนี่ กล่องสุ่มกล่องจุ่มของเราตายแล้วเราว่าเขาจะต้องเอามาให้มันเป็นของเล่นหมาแน่ๆเลยนมมิ คิมมอน เบบี้ทรีแม่ไม่ให้นะเอาอย่างนี้ไม่ได้เสื้อผ้ากระต่ายแม่ นี่เสื้อผ้าเป็นตอนตัวเล็กๆนะคะตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้ว แล้วก็นี่เสื้อผ้าแชมเปญที่ แม่ซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้เพราะว่าตัวใหญ่เกินไป อันเนี้ยแม่ว่าเดี๋ยวถ้ามีหมาให้หมาได้เป็นชุดกระโปรงหมาแชมเปญมาหาแม่มาเป็นมาเร็วลูกมานี่แชมเปญคือจะเป็นกระต่ายที่ตัวใหญ่กว่าหมานะเพราะว่าเฌอแตมอยากเลี้ยงหมาตัวเล็กเนี่ยดูสิโยดูไม่ออกเหรอเนี่ยคืออะไร เขาเอาโต๊ะเรามาทำเป็นที่นอนหมาอย่างเงี้ย
เอาโต๊ะเขียนหนังสือมาคว่ำลงไป แล้วก็ปูผ้าให้หมานอน
ใช่
แล้วทำไมเป็นกระต่ายอ่ะทำไมหมานั่งซ่วมอยู่ <laughs> ไม่นอนตรงที่นอน
เราคิดว่าจะแต้มไว้ให้หมานอนแต่พอดีหมาปวดอึเลยไปอึแล้วแชมเปญอ่ะนางก็เห็นเตียงว่างนางเลยมานอนเปียก <laughs> เป็นฉี่ไปทั่วเลยอ่ะ
เป็นนี่สร้างอาณาเขตเหมือนหมา
จริงนี่เดี๋ยวถ้ามีหมานะคะต้องมาลุ้นกันว่าหมากับกระต่ายของแม่จะเข้ากันได้หรือเปล่า
ตกลงจะมีหมา
เอ้าโยตกลงไม่มีเหรอคือตอนนี้เราตั้งกฎหลายข้อมากในการที่เฌอแตมจะได้หมาใหม่ทั้งแบบ ให้เขาไปเก็บอึเลมอนเลมี่ให้เขาทำนั้นทำนี่เขาก็ทำหมดเลยคือทำมาทุกอย่างแล้ว ตอนนี้คือมันถึงเกณฑ์ที่เขาควรจะได้แล้วแต่ว่า เรายังไม่ว่างไปดูให้ มาแล้วมาแล้วมากำลังจะมาแล้ว
เป็น นี่
แชมเปญอยู่ไหนแชมเปญอยู่ไหนทุกคนแม่จะให้ดูอะไร ดูแม่ฝึกกระต่ายติ้งติ้ง
เขาไม่ได้มาตามเสียงติ๊งติ๊งติ๊งนะแต่เดี๋ยวเขาจะมาตามเสียง ซองนี้ดังปอบปอบปอบมาแล้วโอ้โห
ติ้งติ้ง
พุ่งตัวมา
ติ้งติ้ง
พุ่งตัวมาอย่างเร็ว
แหมกว่าจะโผล่มานะ
อืม อืม
แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ชอบไปถ่ายเวลากินไม่สุภาพหันหลังเลยเห็นปะ
โอ้ โอ้
ดูดิไปนั่งกินที่จานข้าว
โอ้
โอ้กระต่ายแม่
มารยาทเลี้ยงมาดี
เดี๋ยวกระโดดลงกระโถน
อ่ะปวดท้องแล้วปวดท้องแล้วเออจะอืดแล้วจะอืดแล้ว
กินเสร็จกินเสร็จอึ กินเสร็จอึ ติ้งติ้งอึไหมลูกอึไหมอึไหม มาอีกไหมมาอีกไหม ลูก
อุ้ย
เห็นไหมเห็นไหมเขาคงเห็นอันนี้อะไรใหญ่ๆดำๆแล้วนี่ดูอันนี้เพิ่งซื้อมาเลยจะเอามาให้หมาหรือเปล่าเนี่ยทุกคนเฌอแตมตอนนี้เริ่มเป็นสาวแล้วนะ เริ่มสนใจพวกความสวยความงามค่ะอันนี้เขาขอมาเป็นอะไรอ่ะอุปกรณ์มาร์กหน้า จะมาร์กหน้าเองอะไรก็ไม่รู้นี่แบบชั่งตวงวัดส่วนผสมแล้วก็ ใส่ส่วนผสมดี
เฮ้ยกระต่ายเขากินน้ำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ เขาเลียกินน้ำแบบนั้นได้เหรอ
ได้
<laughs> ปกติเห็นเขากินแต่ในขวด ดูสิ อืม
คือว่ากระต่ายอะค่ะจริงๆอะพันธุ์เนี้ย ND หูสั้นเป็นพันธุ์กระต่ายแคระเล็กๆหน้าเขาสั้นเห็นไหมหน้าเขาก็สั้นหูเขาก็สั้นทีเนี้ย วิธีการกินน้ำอะจริงๆแนะนำให้กินจากขวดที่มีลูกกลิ้งเพราะว่าถ้าเป็นถ้วยแบบเนี้ย เขาก้มไปแล้วจมูกอะจะติดน้ำ <laughs> ก็คือหน้าสั้นมากอะปากกับจมูกติดกันน้ำเข้าจมูกง่ายเดี๋ยวจะไม่สบาย คือแบบเหมือนแบบจะเสี่ยงไม่สบายได้ง่าย แต่เขาก็กินน้ำแบบนี้ได้แรกๆตอนเลี้ยงที่เขายังไม่ยอมกินขวดอะแม่เคยวางแบบนี้ให้เขาก็กิน แม่กินเสร็จไปแต่งตัวดูออกไหมเมื่อกี้ไปเช็ดหน้าเช็ดตาไปยืนแต่งตัวอุ้ยจริงๆเลี้ยงเป็นในเต็นท์ก็ดีนะ
อืม
ดูอิสระดีอะเนี้ยเฌอแตมเขาทำมาเขาเตรียมจะมาร์กหน้าแต่แม่คิดว่าเขามาไว้ในห้องนี้นี่ เดี๋ยวเขาจะต้องเอามาให้หมาเขาเล่นอะไรแน่เลยอะหมามโนอะค่ะคือหมายังไม่มี อันนี้ก็ไว้ป้ายหน้าปาดปาดแบบนี้ เดี๋ยวไว้ทำเมื่อไหร่เดี๋ยวทำคลิปให้ดู มาร์กหน้าเฌอแตมยังไม่เจอเลยอะเจอแต่ขนมกระต่ายเป็น
ถามแชมเปญสิเห็นไหม
แชมเปญแชมเปญติ้งติ้งคือแชมเปญอะเรียกเรามานะเวลาเขาหลบไม่หาไม่เจออะแชมเปญอยู่ไหนแชมเปญอยู่ไหนเขาจะวิ่งมากลางบ้านเนี้ย
อืม อืม
เป็นคะแชมเปญเห็นขนมหมาแม่ไหมคะลูก เห็นไหม แต่เราว่านะดูจากทุกอย่างแล้วมันต้องอยู่ในนี้แหละโย
ดมสิใช้จมูกดม
ไหนช่วยแม่ดมหน่อยสิ ฟุดฟิต อุ้ย ได้ยินเสียงบางอย่างมาจากกระเป๋า นี่ไง
พบแล้วนะของกลาง
ใส่กระเป๋าขนมาเลยจ้า ขนมเลมอนเลมี่นะคะนี่ไง อันนี้เป็นขนมตอนเช้านี่ขนมตอนเย็น ไม่ได้หมาก็ยังไม่มีเอาขนมของเล่นไปก่อน
แล้วทำไมตุ๊กตานั้นมันถึงชื่อบูรพาแม่ปูเป้รู้ไหม
โยเราก็อยากรู้เราถามทั้งเด็กที่ชอบเราถามทั้งคนขายเขาก็ยืนยันว่าชื่อบุรพาเราก็ถามว่า
เออ
เป็นภาษาไทยใช่ไหมบุรพาเขาบอกไม่ใช่เป็นชื่อบุรพามาจากเกาหลีเลย จริงเหรอเกาหลีมีบุรพาเหรอเราก็งงอยู่นะ
เออ
เดี๋ยวแม่ต้องเคลียร์เต็นท์แล้วเพราะว่ากระต่ายฉี่ไปเยอะเลยเดี๋ยวไปพากระต่ายมาบ๊ายบายทุกคนก่อน ติ๊ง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 เห็นไหมเห็นปะเรียกก็มาเลยเห็นไหม ติ๊ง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 
โอ้โห กระต่ายมันก็เก่งนะ
ไปจะกัดแม่เหรอ อ้วนอ้วนจะกัดแม่เหรออ้วนอ้วนจะกัดแม่เหรอเนี่ย สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนก่อน
ไม่ได้เจอหน้ากันตั้งนานนะแชมเปญ
สวัสดีค่ะ
เออ
เจอแล้วนะคะเจอกระต่ายด้วยดูสิหาของหายแล้วเจอกระต่ายครั้งเนี้ยอ่ะ อุ้ยจุ๊บตาถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ